สวัสดีค่ะ วันนี้ HomeDD by Agent J-U อยู่ที่โซนบางบัวทองนะคะ หมู่บ้านพฤกษา 33 ค่ะ โครงการดีมีนิติบุคคลดูแล 24 ชั่วโมงเลยค่ะ บ้านหลังนี้มีเนื้อที่อยู่ที่ 18 ตารางวา ฟังก์ชันเป็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และ 1 ที่จอดรถนะคะ หน้าบ้านของเราหันหน้าทางทิศเหนือค่ะ ซอยของตัวบ้านอยู่ที่ซอย 32 เป็นต้นสายรถเมล์ไปบางใหญ่ แล้วก็เซ็นทรัลเวสต์เกตเลยนะคะ ในโครงการของเรามีสวนสาธารณะ แล้วก็หน้าหมู่บ้านมีร้านสะดวกซื้อ ทั้ง 7-Eleven Big C และ CJ More ค่ะ ที่สำคัญมีตลาดสดให้ด้วยนะคะ ห้องน้ำชั้นล่างค่ะ ส่วนต่อเติมห้องครัวนะคะทำซิงค์ล้างจานให้ใหม่ แล้วก็ทำชั้นวางของให้ใหม่นะคะ ต่อก๊อกน้ำไว้สำหรับเครื่องซักผ้าค่ะ กว้างมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของชั้นบนกันดีกว่านะคะ ชั้นบนของเราจะมี 3 ห้องนอนค่ะ แต่จะเป็นห้องนอนที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ มาชมห้องนอนแรกค่ะ ห้องนอนที่ 1 กับห้องนอนที่ 2 จะเป็นโซนหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวไปชมห้องนอนที่ 2 กันนะคะ ถัดมาจะเป็นห้องนอนสุดท้ายค่ะ ห้องนอนสุดท้ายจะอยู่เป็นหลังบ้านนะคะ ห้องน้ำชั้น 2 ค่ะ บ้านของเราเปลี่ยนตัวสุขภัณฑ์ให้ใหม่หมดทั้งหลังเลยค่ะ พร้อมเข้าอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือโทรมานัดชมบ้านได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ